มันจะประมาณนี้ แล้วอันนี้คือฐานวางนะครับ
มักขนมหนู
อันนี้ก็คือตัวมัน ตัวข้างหลังมันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ตัวข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ แล้ว เรามาเสียบใส่กันเลย มันจะเสียบไหม ฐานวางก็จะเป็นประมาณนี้ เอา ค่อนข้างยากนะ ว่ามือมันเอาไว้ใส่อะไรได้เยอะ
อืม
เดี๋ยวก่อน เราไปวางไว้ ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม
นอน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 
มันเป็นของวางโชว์นะทุกคน แล้ว แล้วก่อนนะ มันมีอะไรอยู่ที่ไหนนี่
พี่โนอารู
ทำไมมันมีอยู่สี่นิ้วเนี่ย ปกตินะทุกคน
พี่อารีวิวรีวิวอยู่ลูก
อืมพี่อาไปทำทำงาน
อ้าวผมเคยจำได้ว่ามันจะมีกระเป๋าทรายอยู่ตรงนี้มันแต่มันหายไปไหนนี่แหละ
พี่อากำลังทำงาน
อยู่ดีไหนดี ลักษณะของมันก็จะเป็นแบบนี้โอ้ได้เสร็จ มันมีกี่นิ้วกันแน่ ห้านิ้วครบนะครับ แล้วอันนี้เป็นชุดเกราะมัน เรามาดูตัวนี้กันว่ามันจะมีอะไร อ๋อไม่มีอะไรมีแต่เสื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังมามาตามมามา
มีกระดุมด้วย มันมันมีรอยสักด้วยนะ
มาลูกมา
แล้ว เอ่ม
อะไรลูก
มันสามารถถอดขาได้เลยนะ
ดูอะไร
แต่ว่ามัน
ดีจัง
มันถอดผ้าคลุมไม่ได้ใช่ไหม
ดีจัง
อืม ปล่อยไปแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ คลิปนี้ค่อนข้างจบไว เอามาเสร็จแล้ว
เออโอเคบอก
อย่าลืมกด
อย่าลืม
subscribe แล้วก็กดเลยนะป๊าป๊า
อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม
กดติดตามแล้วก็
กดแชร์
กดแชร์
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เสียเหรอ
ใช่